สวัสดีครับพบกับการอัปเดตสินค้าใหม่จากร้านเพชรทองบุญพิทักษ์นะครับในเวลาดีๆเช่นเคยครับวันนี้นะครับต้นจะพาพี่ๆมานั่งเล่นกันครับพี่ๆทราบไหมครับว่าที่นี้ที่ไหนครับเฉลยแล้วแล้วกันนะครับที่นี่คือที่ป้อมเพชรจังหวัดอยุธยานะครับพี่ๆเคยมาไหมครับห้ามพลาดนะครับเป็นจุดชมวิวแม่น้ำนะครับที่สวยที่สุดแห่งหนึ่งของจังหวัดอยุธยานะครับเช่นเคยครับการอัปเดตสินค้าของต้นเนี่ยในช่อง YouTube นะครับเมื่อพี่ๆกดเข้าช่อง YouTube แล้วนะครับอย่าลืมนะครับกดติดตามกดถูกใจกดแชร์แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่ง Subscribe เพื่อที่จะได้ไม่พลาดการอัปเดตสินค้าแบบนี้ในทุกวันนะครับรวมถึงช่องทาง Facebook Fanpage ค้นหานะครับเพชรทองบุญพิทักษ์เมื่อเจอหน้าเพจแล้วกดถูกใจกดติดตามด้วยครับอย่าลืมนะครับการสั่งซื้อพี่ๆสามารถทำได้ง่ายๆโดยการสแกน QR Code นี้นะครับหรือจะแอด ID Line @บุญพิทักษ์รวมถึงการโทรเข้ามาที่ 061-385-2265 เพื่อสั่งซื้อนะครับกับต้นและนิกได้เลยครับรายละเอียดของสินค้าทุกชิ้นนะครับต้นจะแจ้งนะครับทั้งขนาดความยาวแล้วก็ขนาดของสินค้าเนี่ยอย่างละเอียดนะครับพี่ๆนะครับโปรดหยิบอุปกรณ์มาคู่ในการรับชมประกอบด้วยนะครับไม้บรรทัดนะครับแล้วก็เหรียญเวลาพี่ๆจะเทียบของนะครับก็สามารถที่จะใช้ไม้บรรทัดวัดเนี่ยแล้วก็เทียบเนี่ยไปพร้อมๆกับที่ต้นอธิบายได้เลยนะครับเพื่อพี่ๆจะได้กะขนาดได้ใกล้เคียงกับของที่พี่สนใจนะครับพี่ๆพร้อมแล้วใช่ไหมครับสำหรับวันนี้นั้นเราไปชมของสวยๆกันครับสร้อยคอระย้ามรกตประดับเพชรนะครับตัวเรือนจะเป็นทองคำ 75-90% น้ำหนักรวม 34.11 กรัมนะครับประดับด้วยมรกตโคลอมเบียนะครับ7เม็ดรวม7กะรัตพร้อมใบเซอร์บนตัวเรือนครับประดับด้วยเพชรทั้งหมด171เม็ดรวม 3.59 กะรัตความยาวสร้อยในอยู่ที่ 16.6 นิ้วราคาขายส่งต่อเพียง 138,900 บาทรีบกดจองมานะครับต้นส่งต่อพร้อมใบเซอร์บนตัวเรือนชิ้นนี้นะครับต้นบอกเลยว่าไม่ควรพลาดราคาถูกจริงๆตัวมรกตนะครับโคลัมเบียเนี่ยเหมือนแถมไปเลยครับคุ้มค่ามากๆเห็นไหมครับว่าอยู่กับคอเนี่ยดูดีแล้วก็ดูแพงที่สำคัญดูน่ามองมากๆเลยครับสำหรับสร้อยมรกตเส้นนี้นะครับจุดเด่นนะฮะอยู่ที่ตัวมรกตโคลอมเบียเนี่ยจะเป็นสีเขียวใสนะครับมรกตเนี่ยเขาก็จะมีตำหนินะครับตามธรรมชาติในเนื้อของมรกตบ้างนะครับจะมีตำหนินะครับตามธรรมดาของมรกตเลยแต่ได้สีเขียวใสแล้วก็สวยมากๆครับอยู่บนตัวเรือนนะครับเรียบหรูจะประดับด้วยเพชรที่ประดับนะครับก็ขาวแล้วก็วิ่งไฟดีครับชิ้นงานเนี่ยสวยลงตัวขนาดกำลังดีครับ เราสามารถที่จะใส่สร้อยเส้นนี้ออกงานในงานสำคัญที่ดูไม่เวอร์ไป และก็ดูไม่ได้เล็กจนเกินไปสร้อยแบบนี้นะครับต้นบอกเลยว่าจะเป็นสร้อยนะครับสุดโปรดแล้วก็เป็นสร้อยมรกตชิ้นเก่งที่พี่ๆเนี่ยสามารถที่จะใช้ออกงานนะครับในงานสำคัญเนี่ยได้ทุกงานเลยต้นบอกเลยว่าเส้นนี้ต้นส่งต่อให้ในราคาสุดคุ้มจริงๆ 138,900 บาทย้ำอีกทีนะครับว่ามรกตเหมือนแถมไปเลยกดจองมานะครับ จี้ล็อกเก็ตกรมหลวงชุมพรประดับเพชรงานเก่านะครับกรอบปาหะน้ำหนักนะฮะ 12.14 กรัม ล็อกเก็ตกรมหลวงชุมพรลวดลายคมชัดและก็สง่างามมากๆครับประดับเพชรนะครับรวม 66 ตังแบ่งเป็นเพชรยอดเนี่ย 1 เม็ด 15 ตังแล้วก็ประดับเพชรกุหลาบอีก 32 เม็ดรวม 51 ตังหน้ากว้างของจี้นะครับอยู่ที่ 2.4 คูณ 4.0 เซนติเมตรราคาบูชาเพียง 15,590 บาทวัตถุบูชาทางร้านไม่รับเปลี่ยนหรือขายคืนนะครับ กรอบเพชรนะครับจะเป็นฝีมือของช่างเก่านะครับพี่ๆสังเกตไหมครับว่ามีความประณีตแล้วก็ลงตัวของชิ้นงานนะครับใส่เป็นจี้เนี่ยขนาดกำลังดีนะครับหรือจะกลัดเนี่ยกับชุดไทยหรือว่าชุดทำงานก็ได้ครับองค์กรมหลวงชุมพรนะครับท่านช่วยนะครับให้ธุรกิจนะฮะในการค้าขายเนี่ยไม่ว่าด้านต่างๆเนี่ยประสบความสำเร็จแล้วก็มีลูกค้าหลั่งไหลเข้ามาไม่ขาดสายกดจองมานะครับ แหวนบุษราคำประดับโล่เพชรนะครับตัวเรือนจะเป็นทองคำ 75-90% น้ำหนักรวม 7.94 กรัมเม็ดยอดนะครับจะเป็นบุษราคำบางกระจะนะครับน้ำหนักถึง 2.69 กะรัตตัวบุษราคำนะครับจะเป็นสีเหลืองอมส้มนะครับสวยมากๆเลยแล้วก็ประดับด้วยเพชรอีก58เม็ดรวม 1.32 กะรัตนะครับหน้ากว้างแหวนเนี่ย 2.4 คูณ 1.6 เซนติเมตรขนาดแหวน 55 ราคาขายส่งต่อนะครับเพียง 43,900 บาทสุดคุ้มแล้วก็น่าซื้อที่สุดเลยครับสำหรับแหวนวงนี้นะครับ ตัวบุษราคำเม็ดยอดอย่างที่ต้นได้ อธิบายไปนะครับว่าเป็นบุษราคำบางกระจะนะครับสีเขาจะออกส้มแบบนี้นะครับแล้วก็ข้างในเนี่ยสะอาดใช้ได้เลยเล่นไฟแล้วก็เรืองแสงแบบนี้นะครับเป็นสีที่ใครใส่ก็สวยสำหรับสีนี้นะครับตัวเพชรที่ประดับเนี่ยขาววิ่งไฟแล้วก็ข้างในสะอาดครับชิ้นงานสวยลงตัวมากๆนะครับจะทำเป็นโล่เพชรแหวนแบบนี้นะครับใส่ติดนิ้วใส่เต็มนิ้วแล้วก็ใส่ได้บ่อยๆใส่ได้หลายโอกาสในงานสำคัญสำคัญก็สามารถที่จะใส่ได้นะครับพี่ๆดูที่ก้านแหวนครับแล้วก็ก้นแหวนเนี่ยเรียบร้อยแล้วก็สมบูรณ์ไม่บุบบี้เลยครับเป็นงานที่ต้นบอกเลยว่าเขาดีไซน์ออกมาเนี่ยได้อย่างลงตัวแล้วก็ ไม่เกี่ยวเสื้อผ้าสำหรับแหวนแบบนี้นะครับ เห็นความสวยงามของบุษราคัมไหมครับ ไม่ควรพลาดเลยเนี่ยครับเล่นไฟแล้วก็เรียกแสงต่างๆให้มารวมตัวกันที่บุษราคัมเม็ดนี้นะครับ เฉิดฉายแล้วก็น่ามองมากๆชิ้นงานดีไซน์นะครับเป็นโล่เพชรก็มีการฉลุลายนะครับเพิ่มความละเอียดแล้วก็ความประณีตให้กับชิ้นงานตัวฝังนะครับของเพชรเนี่ยก็เรียบร้อยไม่กระเดิดงานแบบนี้นะครับต้นส่งต่อให้ในราคาถูกสุดคุ้มกดจองกด CF มานะครับ แหวนปลอกมีดยอดเขียวส่องประดับเพชรนะครับตัวเรือนนะฮะจะเป็นทองคำ 75-90% น้ำหนักรวม 6.01 กรัมนะครับเม็ดยอดเนี่ยประดับด้วยเขียวส่องไทยดิบนะครับพร้อมใบเซอร์บนตัวเรือนครับประดับด้วยเพชร4เม็ดรวม10 ตังค์หน้ากว้างแหวนนะครับ 0.8 คูณ 1.9 เซนติเมตรขนาดแหวน53นะครับราคาขายเพียง 13,950 บาทส่งต่อพร้อมใบเซอร์บนตัวเรือนถูกอย่างไม่น่าเชื่ออีกวงหนึ่งนะครับตัวเขียวส่องเนี่ย จะเป็นเขียวส่องนะครับสีเขียวก้านมะลิ เจียระไนเป็นแบบกลมนะครับเล่นไฟวิบวับแบบนี้นะครับพี่ๆเป็นเขียวส่องดิบนะครับเขียวส่องดิบเนี่ยคือเขียวส่องที่สวยแบบธรรมชาติไม่ผ่านการปรุงแต่งใดๆน่าเก็บแล้วก็น่าซื้อน่าสะสมจริงๆแหวนแบบนี้นะครับใส่ได้ทั้งพี่ผู้ชายแล้วก็พี่ผู้หญิงเป็นงานที่เรียบร้อยใส่ติดนิ้วใส่ทำงานได้ครับวงนี้นะครับต้นบอกเลยว่าไม่ควรพลาดส่งต่อพร้อมใบเซอร์บนตัวเรือนพี่ๆจะได้นะครับงานที่ มีดีไซน์เรียบหรูสามารถที่จะ ใส่ติดนิ้วแล้วก็ใช้งานได้สุดคุ้มแน่นอนสำหรับวงนี้นะครับที่สำคัญกระซิบเบาๆไปเลยว่าราคาถูกมากๆครับอย่าลืมนะครับ กด CF เข้ามาแคปรูปแล้วก็ส่งมาได้เลยครับ แหวน pink sapphire นะคะประดับผีเสื้อเพชรตัวเรือนนะฮะจะเป็น pink gold 75% น้ำหนักรวม 4.23 กรัม เม็ดย่อนะครับจะเป็น pink sapphire ซีลอนดิบพร้อมใบเซอร์บนตัวเรือนครับประดับเพชร 14 เม็ดรวม 18 ตังหน้ากว้างแหวน 0.6 คูณ 1.7 เซนติเมตรขนาดแหวน 52 นะครับราคาขายส่งต่อเพียง 12,950 บาทส่งต่อพร้อมใบเซอร์บนตัวเรือนกดจองกด CF มาได้เลยนะครับพี่สำหรับแหวนวงนี้นะครับสายหวานเนี่ยต้องมาแล้วต้องบอกเลยนะครับว่าตัว Pink Sapphire เนี่ยที่ประดับเป็นรูปหยดน้ำด้านบนเนี่ยเล่นไฟวิบวับแล้วก็ สีหวานมาก พี่ๆนะครับที่ชอบ พลอยสีออกชมพูชอบพลอยสีหวานๆเนี่ยวงนี้ตอบโจทย์มากๆครับ เพิ่มความหวานให้อีกหวานแค่นี้ยังไม่พอเราก็ต้องเติมหวานไปอีกด้วยผีเสื้อเพชรนะครับ ด้านข้างเนี่ยจะทำเป็นลายผีเสื้อเพชร ชิ้นงานสวยสมบูรณ์ก้านแหวนไม่บุบบี้หนาแล้วก็ไม่บาง งานสวยๆแบบนี้นะครับ เป็นงานที่มีดีไซน์เป็นงาน จิวเวลรี่มือสองต่างประเทศนะครับ ดีไซน์เขาจะเน้นที่ความน่ารัก เป็นแหวนวงขนาด เล็กแต่ก็ไม่จิ๋วแล้วก็ไม่ใหญ่นะครับ คือเป็นแหวนที่ใส่ติดนิ้วได้ ถ้าพี่ๆนิ้วขนาดประมาณแบบ 50 กว่าแบบเพราะวงนี้ 52 ถ้านิ้วแบบ 50 กว่านะ วงนี้ใส่แล้ว ยังไงก็สวยใส่ติดนิ้วได้เลย น่ารักมากๆ และที่สำคัญได้พลอยดิบ พลอยแซฟไฟร์ซีลอนสีชมพูดิบ ราคาแพง วงนี้ขายให้ถูกๆ กดจองมาเลยครับ แหวนสามสีเรือนทองฉัตรงานเก่านะครับ ตัวเรือนจะเป็นทองคำ 75-90% น้ำหนักรวม 3.76 กรัมประดับด้วยทับทิมมรกตแล้วก็เพชรซีกแบบรองซับหน้ากว้างแหวนนะครับ 1.8 คูณ 1.5 เซนติเมตร ขนาดแหวน 50.5 นะครับ ราคาขายส่งต่อเพียง 8,950 บาท สินค้าราคาต่ำกว่า 10,000 บาท ทางร้านไม่รับเปลี่ยนหรือขายคืนนะครับ ชิ้นงานสวยลงตัวแล้วก็ขนาดใส่ติดนิ้วได้เลยครับสำหรับแหวนวงนี้ ได้ความรู้สึกแบบไทยๆ แล้วก็ร่วมสมัย สามารถที่จะใส่แหวนวงนี้นะครับแมทช์กับเครื่องแต่งตัว เครื่องแต่งกาย เสื้อผ้าแบบไหนก็ได้ครับ ทั้งชุดแบบไทย ชุดลูกไม้ หรือว่า ชุดใส่ไปเที่ยว ชุดทำงาน ใส่ได้หมดเลยครับสำหรับแหวนวงนี้นะครับ แหวนฉัตรเนี่ยต้องบอกเลยว่า เป็นสิ่งหนึ่งนะครับที่ผู้หญิงไทยนะครับ ควรจะมีติดนิ้วนะครับ ไว้สักหนึ่งวงสำหรับแหวนวงนี้นะครับ ราคาเนี่ย 8,950 พี่ๆจะได้แหวนฉัตรที่ดูดีแล้วก็ใส่ได้บ่อยๆ ชิ้นงานสวยละเอียดงานฝังเรียบร้อยนะครับ ตัวทับทิมมรกตเพชรซี่จะมีริ้วรอยบ้างตามการใช้งานของความเก่านะครับ งานดีกดจองมาได้เลยครับ แหวนอเมทิสมาคีลายเกลียวคลื่นประดับเพชรนะครับ ตัวเรือนนะฮะจะเป็นทองคำ 75-90% น้ำหนักรวม 6.89 กรัม ประดับด้วยอเมทิสนะครับ พร้อมใบเซอร์บนตัวเรือน เพชร 24 เม็ด รวม 24 ตัง หน้ากว้างแหวนนะครับ 2.1 คูณ 1.8 เซนติเมตร ขนาดแหวน 51 ราคาขายส่งต่อเพียง 19,950 บาท สวยมากๆเลยครับ พี่ๆเห็นไหมครับว่าแหวนวงนี้มีความสวยอย่างไรหนึ่งเลยนะครับ ตัวอเมทิสเนี่ยสีม่วงเข้ม เล่นไฟแล้วก็สีแบบนี้นะครับ เป็นสี top ของอเมทิสสีสวยมากๆเลยครับ เห็นไหมครับว่ามันน่ามองแล้วก็น่าดึงดูดจริงๆ ตัวเรือนนะครับ เขาจะทำเป็นกึ่งมาคีนะครับ ด้านขอบเนี่ยจะเล่นลายคลื่นนะครับ เพิ่มความหวานให้กับชิ้นงาน ก้านแหวนหนานะครับ อยู่ในสภาพที่สมบูรณ์ไม่บางแล้วก็แข็งแรงครับ งานฝังไม่ธรรมดาจริงๆ จะนำอเมทิสนะครับ เจียระไนเหลี่ยมเนี่ยมาไล่เลียงนะครับ แล้วก็จัดขนาดได้อย่างลงตัวที่ขอบด้านนอกนะครับ แล้วก็ล้อมด้วยเพชรเม็ดเล็กนะครับ เพิ่มความเปล่งประกายของชิ้นงาน ช่วยขับให้อเมทิสด้านบนเนี่ยเด่นแล้วก็สะดุดตา ชิ้นงานสวยแล้วก็ดีงามแบบนี้น่าซื้อที่สุดเลยครับ แหวนพุ่มเพชรประดับยอดเพทายนะครับ ตัวเรือนจะเป็นทองคำ 75-90% น้ำหนักรวม 11.47 กรัมนะครับ เม็ดยอดเนี่ยจะเป็นเพทายเขมรนะครับ 3.3 กะรัตพร้อมใบเซอร์บนตัวเรือนประดับด้วยเพชรทั้งหมด 84 เม็ดรวม 4.40 กะรัตตกเม็ดละ 5 ตังกว่านะครับ หน้ากว้างเนี่ยอยู่ที่ 2.3 คูณ 2.2 เซนติเมตร ขนาดแหวน 57 ราคาขายส่งต่อนะครับ 100,000 กับ 5,000 บาท งานดีครับ แล้วก็เป็นงานที่สุดคุ้มนะครับ ต้นบอกเลยว่าวงนี้นะครับ แค่เพชรกับทองเนี่ยก็ไม่ได้หรอกครับสำหรับราคานี้นะครับ เพทายแถมอีกเช่นเคยครับสำหรับเพทายนะครับ ชิ้นงานเป็นงานจิวเวลรี่ครับที่เน้นความวาวแล้วก็ความอลังการของเพชร ตัวเพชรที่ประดับเนี่ยขาวแล้วก็วิ่งไฟข้างในนะครับ สะอาดใช้ได้เลยครับ ก้านแหวนนะครับสมบูรณ์นะฮะเขาจะดีไซน์ เป็นพุ่มนะครับ ล้อมเป็นฉัตรโดยรอบเข้าไป 4 ชั้นนะครับ แล้วก็เติมความเด่นด้วยเพทายเม็ดยอด เพทายนะครับจะเป็นสีเหลืองแกมน้ำตาลเล่นไฟแล้วก็สะดุดตามากๆครับสำหรับ เพทายเม็ดนี้นะครับ เป็นเพทายเขมรครับ แหวนเพทายนะครับ เขาใส่เอาเคล็ดกัน ด้วยความที่เพทายเนี่ยจะเป็นพลอยที่เล่นไฟแล้วก็สุกสกาวนะครับ เขาใส่เอาเคล็ดกันเพื่อเพิ่มความสุขแล้วก็ความสดใส ดุจดวงดาวที่สกาวแสงอยู่บนท้องฟ้า วงนี้น่าซื้อที่สุดเลยกดจองมานะครับ ข้อมือพลอยแถวหลากสีงานเก่านะครับ ตัวเรือนจะเป็นทองคำ 75-90% น้ำหนักรวม 13.72 กรัม ประดับด้วยไพลินไทยเผาเก่า บุษราคำบางกะจะเผาเก่า เขียวส่องไทยเผาเก่า และก็ทับทิมพม่าเผาเก่า พร้อมใบเซอร์บนตัวเรือนครับ หน้ากว้างนะครับอยู่ที่ 0.6 เซนติเมตร ความยาว 17.2 เซนติเมตร ราคาขายส่งต่อนะครับ 29,950 บาท งานดีแล้วก็น่ามองจริงๆครับสำหรับสร้อยข้อมือเส้นนี้นะครับ ต้นส่งต่อพร้อมใบเซอร์บนตัวเรือนจะเป็นสร้อยข้อมืองานเก่านะครับ มีความสวยงามเขาจะนำพลอยนะครับ ซึ่งเป็นพลอยที่หายากแล้วก็น่าสะสมเนี่ยมาจัดเรียงสลับสีกันได้อย่างลงตัวอยู่บนเรือนทองนะครับ ด้านข้างเนี่ยเขาจะ ทำเป็นคลิปลายด้านข้างนะครับ ชิ้นงานดูดีแล้วก็ใส่กันได้บ่อยๆในทุกวันใส่ติดข้อมือได้เลยครับ พี่ๆที่รักงานพลอยนะครับ แล้วก็หลงรักงานเก่าเส้นนี้ไม่ควรพลาดราคาถูกสุดคุ้มกดจองมานะครับ เป็นอย่างไรบ้างครับพี่ๆกด CF กดจองชิ้นไหนกันมาบ้างแล้วนะครับ อย่าลืมนะครับต้นกับนิกเนี่ยรอพี่ๆนะครับแชทเข้ามาแล้วก็สอบถามสินค้าอยู่ทางไลน์นะครับพี่ๆสามารถที่จะแคปรูปภาพสินค้าที่พี่นะครับสนใจนะครับแล้วก็ส่งมาทางไลน์ได้เลยแอดไลน์อย่างไรแอดไลน์นะครับโดยการสแกน QR Code รวมทั้งการแอด ID Line @boonpitak @บุญพิทักษ์มีตัวแอดนำหน้าก่อนนะครับ แค่นี้ครับพี่ๆก็สามารถที่จะสั่งซื้อนะครับ ได้อย่างรวดเร็วที่สุดเลยครับ ของทุกชิ้นมีใบรับประกันให้จากทางร้านนะครับ และที่สำคัญก็คือจัดส่งทางไปรษณีย์ EMS หรือ Kerry พี่ๆสามารถเลือกได้วันนี้ ขอบพระคุณพี่ๆทุกท่านครับพรุ่งนี้เราพบกันเวลาเดิมแล้วพบกันนะครับ บ๊ายบาย